สวัสดีครับวันนี้ OTTO USED CAR รถมือสองร้อยเอ็ดนะครับวันนี้มารีวิวรถ 4 Wheel อีกหนึ่งคันนะครับเป็น D-Max นะครับผม 2.5 Highlander 4x4 นะครับผม LS นะครับคันนี้ ตัวสูง 4 Wheel นะครับผมแท้โรงงานนะครับผมรหัสคัสซีเป็น TFS นะครับผม นี่ครับเครื่องดีคัสซีสวยครับคันนี้ มาพร้อมกับล้อเบลเล่นะครับผมสายออฟโรดรู้กันครับ ล้อเบลเล่นะครับสีเงาเงานะครับ สีสวยนะครับใช้ได้เลยนะครับช่วงล่างทำให้ใหม่ทั้งระบบนะครับ สติกเกอร์ 4x4 นะครับ เครื่อง 2.5 DDI i-Tech นะครับผม รถปี 09 นะครับ นี่ครับ ช่วงล่างโอ้โหสวยๆครับไม่มีผุนะครับ ช่วงล่างสวยๆนะครับ ยางฮันกุ๊กนะครับ257 56นะครับผมยาง32นะครับ257 56มาดูภายในครับ ภายในของรุ่นนี้นะภายในจะให้เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเลยนะครับ เบาะหนังแท้โรงงานนะครับผม ด้านหลังนะครับก็เป็นหนังนะครับผม สวยๆนะผ้าหลังคานะครับผม จอ Pioneer นะครับผม Android นะครับเล่น บลูทูธได้นะครับผมแอร์เย็นปกตินะครับ มีวัดบูทหนึ่งตัวนะครับผม แผงประตูสวยๆนะครับแผงประตูเดิม คันนี้ได้เดิมราคาเบาๆนะครับวันนี้นะครับจัด โปรให้นะครับผมทำปกติขายอยู่259นะครับ วันนี้เอาไป 245,000 บาทนะครับสามารถต่อรองได้นะครับผม ทำช่วงล่างไปหมด 8,000 กว่านะครับมีบิลนะครับผม ทำช่วงล่างใหม่นะครับ บูทต่างๆไม้ตีกลองนะครับ ใหม่หมดนะครับผม สภาพประมาณนี้ครับ 4 wheel ใช้งานได้ปกติ นะครับห้องเครื่องแห้งๆเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องครับ นี่ครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับ แห้งๆเลยนะครับ ปี09นะครับคันนี้09ครับ ปี09แห้งๆเดิมๆ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับรถมีท่อหนึ่งเส้นนะครับผม ไม่ชอบสามารถเปลี่ยนให้ได้ครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับผม ระบบ ABS นะครับมี ABS นะครับรุ่นนี้ เครื่อง 2.5 นะครับ remap สเต็ปใช้งานนะครับผมเครื่องเงียบๆนะครับไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับผม ไอระบายไม่มีนะครับ ไอระบายไม่มีนะครับผม เงียบๆนิ่งๆ หน้าเดิมนะครับผมเพจดำนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าเดิมเครื่องดีนะครับ แต่ผมจะลองเข้าโฟวิวให้ดูนะครับ เข้าโฟนะครับ เข้าเรียบร้อยนะครับผม อันนี้เป็นโฟไฮนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าโฟโลนะครับ โฟโลเข้าแล้วนะครับผม แรงเลยนะครับโฟโล เดินหน้าถอยหลังนะครับเดี๋ยวสุดไม่ดังนะครับผมพอขับเปลี่ยนใหม่นะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบนะครับทั้งสองด้านนะครับ แอร์เย็นปกติครับผม สนใจนะครับ0926500นะครับ292นะครับผม สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับรถอยู่จังหวัด101นะครับผมหรือแอดไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยครับ0926500292ครับ ราคาสามารถต่อรองได้ครับผมสนใจสอบถามได้ชื่อออโต้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ